ไหน วันนี้วันชีสเดย์ของเธอเหรอ
ใช่
<laughs> กินอะไรเนี่ย
กิน
ร้านอะไรเนี่ย
กินพิซซ่า
พิซซ่า โอ้เดี๋ยวมากินพิซซ่านะคะ
อันนั้นพริก
นี่พี่ก็ให้ระบายสีด้วย ระบายสี มีอะไร มีชีส มีไก่ มี กุ๊ก ก็มีพิซซ่า
ก็มันไหลหน้าไง
นี่ ไหนดู ก็เป็นสีอะไร สีเทียนเหรอ ระบายให้สวยๆนะ วันนี้ไปเดอะพิซซ่าคอมพานีนะคะ แม่หิวมากแทบจะกินช้อนส้อมได้เลย ส่วนเด็กๆสองคนก็หาอะไรเล่นช่วงรอพิซซ่ามานะคะ <laughs> นี่ทำอะไรกัน ดูสองพี่น้องเขากำลังถ่ายวิดีโอกันนะคะ พี่แทนค้างอยู่ พี่แทนค้างอยู่
ทำเพื่อน้อง
ทำได้ทุกอย่างทำเพื่อน้อง แอนทำอะไร นี่หน้าซีฟู้ดค็อกเทลมาแล้วนะคะ
ทำไปเถอะน่ารักดี
ถาดใหญ่ เย้
แล้วเขาจะทำให้เสร็จ
แต่ของจริงเขาเป็นแบบนี้นะครับดูนะครับ
อันนี้หน้าอะไรนะพี่แทน
เอาที่นั่งมาเอาที่นั่งมาวางเก้าอี้
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ